LaliKira ได้เวลากินข้าวแล้ว
มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมากินแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีจากโคเรียดองสั่งมาทั้งหมดสามอย่างนะคะมีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีแล้วตอนนี้เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะกุ้งดองน้ำปลาเกาหลีค่ะในเซตที่น่าสั่งมานะคะเขาก็มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ
ถุงสีส้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตร original ของเขานะคะ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นน้ำจิ้มปลาร้า มาแกะกระปุกแรกกันเลยแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี
แซลมอนแบบเนื้อแน่นชิ้นใหญ่ให้มาเยอะด้วยนะคะอู้ เขาให้มาเยอะมากๆเลยทุกคนดูสิ
ต่อไปคือกุ้งดองน้ำปลาเกาหลี
ดูกุ้งสิ เยอะมากทุกคน กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
หลังจากที่เราทำงานมาทั้งวันแล้วการได้กินของอร่อยแบบนี้มันฮีลใจได้ดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะแซลมอนดองกับกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีของโคเรียดองที่นายอยากกินมาตลอด
นี่นะคะกุ้งแบบตัวโตเต็มๆคำเลยกลิ่นเขาหอมซอสดองเกาหลีมากๆเลย
กุ้งสดเด้งนำเข้าจากแหล่งคุณภาพตัวโตเต็มคำไม่มีกั๊กซอสดองเกาหลีของเขาเนี่ยหอมมากๆเลยแล้วก็ฉ่ำเข้าเนื้อด้วย
ไม่คาวแม้แต่คำเดียวกุ้งทุกตัวของเขาเนื้อแน่นไม่มีเละเลยนะคะแบบดูสดทุกตัวกุ้งแช่น้ำปลาเกาหลีค่ะ สมกับฉายาเขาเลยค่ะกุ้งเด้งเต็มคำม่อนฉ่ำคำโตโคเรียดองคือทำถึงมาก
ต้องบอกว่าสุดยอดความฟินค่ะ กุ้งเด้งเต็มคำจริงๆ และจุดไคลแม็กซ์ของเราค่ะ แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีมอนฉ่ำคำโต เนื้อแน่นๆ ชิ้นใหญ่ๆ ให้เยอะสดเด้งจากนอร์เวย์
ตัวนี้คือ proud to present มากๆ
เนื้อสดเนื้อเด้งจริงๆ และที่สำคัญคือไม่คาวเลยค่ะแล้วยังละมุนลิ้นมากๆ
ค่ะ
ทุกคนมันนุ่มมากเลย น้ำซีอิ๊วดองของเขาคือฉ่ำเข้าเนื้อเพลินมากฟินมากจากใจคนที่เคยเจอเนื้อแซลมอนแบบขาวๆ
กิน
แต่ว่าของโคเรียดองคือไม่คาวเลยทุกคน ยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก
ยิ่ง
เพิ่ม texture โดยการเอามากินกับสาหร่ายย่างกรอบๆบวกกับเนื้อแซลมอนเนื้อแน่นๆนุ่มๆละมุนลิ้นบอกได้เลยว่าฟินมากยิ่งเอามาทานคู่กับยำบอกได้คำเดียวว่าฟินมากๆกุ้งเด้งเต็มคำชิ้นใหญ่สะใจสุดๆเลยคนไหนอยากสั่งโคเรียดองไปเพิ่มความพิเศษในมื้ออาหารก็สามารถกดสั่งได้ตามพิกัดที่แนนทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะวันนี้แนนขอตัวไปกินต่อก่อนค่ะ
แล้ว เพื่อน วัน